คลังเศรษฐกิจ คนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ คลังเศรษฐกิจ คนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันนี้ดิฉันรองศาสตราจารย์ ดร.วรประภานาควัชระ ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ ดิฉันจะมาชวนคุยเรื่องของความท้าทายใหม่ในยุค Generative AI เมื่องานวิจัยพบว่าคนเก่งทำงานได้แย่ลงหากใช้ ChatGPT ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย ChatGPT หรือว่า Generative AI ตัวอื่นๆ เช่น Gemini Claude หรือว่า Midjourney อะไรพวกนี้ก็คงเป็นที่รู้จักนะคะ แล้วก็เป็นที่ฮือฮากันอย่างมากแล้วว่ามันทำอะไรได้บ้างนะคะ อย่างพวก ChatGPT Gemini Claude อะไรอย่างงี้ก็สามารถช่วยในการตอบคำถามนะคะ เขียนกลอนเขียนเพลงเนอะ แล้วก็ทำอะไรได้อีกมากมายนะคะ หรือว่าGenerative AI พวก Midjourney ก็ช่วยในการ สร้างรูปงานศิลปะขึ้นมานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วดิฉันน่าจะเคยคุยไปเยอะแล้วนะคะ ในเทปก่อนๆนะคะ แล้วก็ จะบอกว่ามีงานวิจัยเยอะมากเลยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาที่พยายามจะมาวัดว่าGenerative AI เหล่านี้เนี่ย มันจะมาช่วยเพิ่มผลิตภาพหรือว่า productivity ในการทำงานของมนุษย์ได้ไหมนะคะ ซึ่งก็มีการทำการทดลองมากมายนะคะ ก็คิดว่ามีการพิสูจไปว่ามันช่วยได้เยอะเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้จะมาชวนคุยนะคะ งานวิจัยล่าสุดนะคะ ซึ่งเป็นของดิฉันเองนะคะ ทำร่วมกับรองศาสตราจารย์ดร.ธนพงษ์โพธิปิติ แล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธานีชัยวัฒน์จากคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ โดยงานวิจัยชิ้นนี้นะคะ มีชื่อว่า Experimenting with Generative AI Does ChatGPT Really Increase Everyone's Productivity นะคะ ซึ่งงานวิจัยชิ้นนี้ได้รับทุนวิจัยจากสถาบันวิจัยป่วยอึ้งภากรธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ จะต้องบอกว่ารีบบอกผลลัพธ์เร็วๆก็คือว่างานวิจัยเนี้ยลองแยกดูว่าคนเก่งกับคนไม่เก่งอะเมื่อใช้ ChatGPT จะเป็นอย่างไร ปรากฏว่าคนเก่งทำงานได้แย่ลงเมื่อใช้ ChatGPT นะคะ คืออันเนี้ยก็น่าสนใจตรงที่ว่าในอดีตเนี่ยมันมีงานวิจัยชิ้นอื่นๆนะคะ ได้ลองเอา ChatGPT เนี่ยมาให้คนใช้ก็พบว่าon average นะแบบคนก็ทำได้ดีขึ้น ทำได้เร็วขึ้น ทำได้ถูกต้องมากขึ้นนะคะ แต่ว่างานวิจัยเหล่านั้นส่วนมากก็จะเป็น การให้ทำโจทย์ภาษาอังกฤษนะคะ หรือว่าการให้ทำโจทย์ในสิ่งที่ ChatGPT ค่อนข้างถนัด มันอาจจะยังไม่ได้ซับซ้อนมากนะคะ แต่ว่างานวิจัยชิ้นนี้นะคะทำในประเทศไทยนะคะ แล้วก็เราก็ทำการทดลองโดยใช้นิสิตนักศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ซึ่งงานวิจัยชิ้นนี้ได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการพิจารณาจริยธรรมการวิจัยในคนที่จุฬาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อนุญาตให้ทำได้นะคะ แล้วก็มีการชักชวนนะคะนิสิตนักศึกษา แต่ว่าให้ค่าตอบแทนนะคะ ก็ให้มาลองทำโจทย์ดูนะคะ โดยโจทย์เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นโจทย์ด้านการคิดวิเคราะห์นะคะ ซึ่งให้ตอบเป็นภาษาไทย แล้วก็โจทย์อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นโจทย์ด้านการวิเคราะห์ข้อมูลและเศรษฐมิติ โดยให้ใช้โปรแกรม Stata นะคะ ซึ่งการทดลองวิจัยนี้มันจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วน อย่างที่บอกส่วนแรกก็คือการคิดวิเคราะห์นะคะ ซึ่งในการคิดวิเคราะห์เนี่ยเราก็จะแบ่งโจทย์ออกเป็น 4 ส่วนนะคะ ก็จะมีเรื่องของการระดมความคิดนะคะ หรือ brainstorming การแสดงความคิดเห็นหรือว่า providing feedback นะคะ การเขียนนะคะ writing แล้วก็การสรุปบทความหรือว่า summarizing นะคะ ซึ่งนิสิตนักศึกษาเนี่ยจะทำโจทย์ที่เกี่ยวกับการคิดวิเคราะห์เนี่ย2ชุด ซึ่งมีความยากเท่าเทียมกันนะคะ โดยโจทย์ชุดหนึ่งเนี่ยจะให้ทำโดยไม่ให้ใช้ ChatGPT นะคะ แต่ว่าเปิดอินเทอร์เน็ตได้นะคะ แล้วก็โจทย์อีกชุดหนึ่งก็จะให้ทำโดยอนุญาตให้ใช้ ChatGPT แล้วก็ยังเปิดอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะคะ แต่ว่าการเปิดอินเทอร์เน็ตก็คือเปิดอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ได้เฉยๆ แต่ว่าไม่ให้ไปล็อกอินแล้วก็ใช้ generative AI ตัวอื่นๆนะคะ แต่ว่าใช้ทั่วๆไปได้นะคะ คราวนี้อันนี้ก็เป็นส่วนแรกนะคะ ส่วนที่ 2 ก็เป็นเรื่องของโจทย์การวิเคราะห์ข้อมูลและเศรษฐมิตินะคะ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นการแสดงข้อมูลด้วยแผนภาพหรือรูปภาพนะคะ หรือที่เรียกว่า data visualization นะคะ แล้วก็การทดสอบสมมุติฐานหรือว่า hypothesis testing นะคะ หรือว่าแล้วก็มีการวิเคราะห์สมการถดถอยนะคะ หรือว่า regression analysis แล้วก็มีการแก้สูตรคณิตศาสตร์หรือว่า math derivation นะคะ ซึ่งเช่นเดียวกับในส่วนแรกนะคะ เราก็จะให้นิสิตนักศึกษาเนี่ยทำโจทย์ 2 ชุดเหมือนกัน ซึ่งมีความยากเท่าเทียมกันนะคะ แล้วก็โจทย์ชุดหนึ่งเนี่ยก็จะให้ทำโดยไม่ให้ใช้ ChatGPT แต่ว่าเปิดอินเทอร์เน็ตได้นะคะ แล้วก็โจทย์อีกชุดหนึ่งก็ให้ทำโดยใช้ ChatGPT ได้ แล้วก็เปิดอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะคะ ในการทำโจทย์แต่ละชุดนะคะ ก็จะมีการจับเวลา แล้วก็โจทย์ก็จะได้รับการตรวจ แล้วก็ให้คะแนนความถูกต้องโดยผู้เชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็นิสิตนักศึกษาก็จะได้เงินค่าตอบแทนที่แปรผันตามคะแนนที่ได้ แล้วก็แปรผกผันกับเวลาที่ใช้ แปลว่าถ้ายิ่งทำได้คะแนนเยอะนะคะทำได้ดีก็จะได้เงินเยอะ แล้วก็ถ้าเผื่อทำโดยใช้เวลาน้อยก็จะได้เงินเยอะนะคะ คือจะมี2 measure ที่เราวัดนะคะ ก็คือความถูกต้องแล้วก็ความรวดเร็วนะคะ แล้วก็หลังจากทำโจทย์เสร็จนิสิตนักศึกษาก็จะตอบแบบสอบถามเกี่ยวกับทักษะของตัวเอง ว่าเขาประเมินตัวเองว่าเขามีทักษะด้านดิจิทัล การอ่านการเขียนอย่างไรบ้างนะคะ เขา มี GPAX เท่าไหร่ หรือว่าเคยเรียน Econometrics พื้นฐานแล้วได้เกรดอะไร เราก็จะถามเรื่องพวกนี้เพื่อที่จะเอามาวิเคราะห์เพิ่มเติมจากผลลัพธ์ที่เราได้จากการทดลองนะคะ ซึ่งการทดลองเนี่ยก็พบว่านะคะ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย เมื่อใช้ ChatGPT เนี่ย นิสิตนักศึกษาทำคะแนนได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้เวลาน้อยลง อันนี้คือโดยเฉลี่ยนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นทั้งโจทย์ด้านการคิดวิเคราะห์นะคะ ที่เป็นภาษาไทย แล้วก็โจทย์ด้านการวิเคราะห์ข้อมูลและเศรษฐมิติที่ใช้ Stata นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็พบว่านิสิตนักศึกษาที่เขาประเมินตัวเองว่าเขามีทักษะดิจิทัลค่อนข้างดีเนี่ย ก็ทำโจทย์ได้ดีนะคะ เมื่อทำโจทย์ได้ดีขึ้นเมื่อใช้ ChatGPT ในการทำโจทย์พวกวิเคราะห์ข้อมูลและเศรษฐมิตินะคะ ซึ่งอันนี้ ผลลัพธ์พวกนี้ไม่ได้ surprising เท่าไหร่นะ นี่เราก็ expect นะว่าใช้ ChatGPT เราจะดีขึ้น แล้วก็ถ้ามี digital skill ที่ดีก็น่าจะทำได้ดีขึ้นนะคะ อันนี้ไม่แปลกใจ แต่ว่าสิ่งที่น่าแปลกใจหรือว่าน่าสนใจมากขึ้นจากงานวิจัยนี้ก็คือว่าเมื่อลงไปดูในรายละเอียดแล้วเนี่ย ตอนแรกเราก็คิดว่าโดย average เนี่ยนิสิตนักศึกษาทำคะแนนได้ดีขึ้นนะเมื่อใช้ ChatGPT แต่ว่าถ้าเข้าไปดูแล้วเนี่ยปรากฏว่าถ้าเผื่อไปดูโจทย์ด้านการคิดวิเคราะห์จะเห็นว่ามีนิสิตนักศึกษาถึง 34% ทีเดียวนะคะ ที่ไม่ได้คะแนนดีขึ้นเมื่อใช้ ChatGPT แปลว่าใช้ ChatGPT แล้วทำได้เท่าเดิม หรือทำได้น้อยลงนะ ที่แย่คือทำได้น้อยลงด้วยนะ ได้คะแนนน้อยลงนะคะ แล้วก็ถ้าเผื่อไปดูโจทย์ด้านการวิเคราะห์ข้อมูลและเศรษฐมิติเนี่ยที่ใช้ Stata เราพบว่ามีนักศึกษาถึง 42% นะคะ ที่ได้คะแนนเท่าเดิมหรือน้อยลงเมื่อใช้ ChatGPT คือเกือบครึ่งเลยนะ เกือบครึ่งไม่ได้ทำได้ดีขึ้นเมื่อใช้ ChatGPT นะคะ อันนี้ก็คือแบบ น่าสนใจนะว่าแบบตอนแรกเราก็เข้าใจว่าโดยส่วนใหญ่แล้วจะดีขึ้นเมื่อใช้ ChatGPT แต่ปรากฏว่าโจทย์บางประเภทหรืองานบางอย่างเนี่ย หรือว่าคนบางกลุ่มเนี่ยใช้ ChatGPT แล้วเขาไม่ได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็แบบที่น่าสนใจมากขึ้นก็คือว่าเราก็มาดูว่าอ่ะคนที่ใช้ ChatGPT แล้วดีขึ้นเนี่ยมี characteristic ยังไง แล้วก็คนที่ใช้ ChatGPT แล้วไม่ดีขึ้นเนี่ยมี characteristic ยังไง ปรากฏว่ากลุ่มที่ได้คะแนนดีขึ้นเมื่อใช้ ChatGPT อ่ะคือกลุ่มที่มี GPAX ต่ำกว่าอีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็เป็นกลุ่มที่ได้เกรดวิชาเศรษฐมิติอ่ะน้อยกว่า นะฉะนั้นแปลว่าอีกกลุ่มหนึ่งที่คะแนนไม่ดีขึ้นอ่ะหรือใช้ ChatGPT แล้วอาจจะแย่ลงอ่ะมันคือกลุ่มเด็กเก่งอ่ะค่ะมันคือกลุ่มเด็กที่ GPAX สูงกว่า แล้วก็มีคะแนนเศรษฐมิติเยอะกว่า เพราะฉะนั้นงานวิจัยเนี่ยสรุปได้ว่าสำหรับเด็กเก่งแล้วเนี่ยหากไม่ใช้ ChatGPT จะมีโอกาสทำงานที่ได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่านะซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจนะคะว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นแบบนั้นนะคะนั้นดิฉันก็เลยลองไปแบบ ศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ลองไปหา literature ต่างประเทศว่ามีใครลองทำแบบนี้แล้วได้ผลคล้ายๆเราอีกไหมนะคะ ก็ปรากฏว่าไปเจอ paper หนึ่งนะคะ ซึ่งเขียนโดย Choi and Schwartz นะคะ ชื่อ paper ว่า AI Assistance in Legal Analysis and Empirical Study นะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็น่าสนใจก็คือเขาเป็นอาจารย์กฎหมายเนาะ ก็เลยเอานักศึกษาวิชากฎหมายที่มหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมาลองใช้ ChatGPT เหมือนกัน แต่ว่าโจทย์ของเขาก็เป็นโจทย์กฎหมายนะคะ ก็จะมีโจทย์แบบปรนัยหรือ multiple choice นะคะ แล้วก็มีโจทย์แบบอัตนัยนะคะ หรือว่า essay เขาก็ลองให้นักศึกษาเขาเนี่ยลองทำข้อสอบแบบใช้ ChatGPT แล้วก็ไม่ใช้ แล้วก็เอามาเทียบกันนะคะ ปรากฏว่าสำหรับข้อสอบปรนัยหรือ multiple choice เนี่ย แบบเด็กส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็จะทำข้อสอบได้ดีขึ้นนะ เพราะว่าข้อสอบ multiple choice มันอาจจะไม่ได้ซับซ้อนมากนะคะ แต่ว่าพอเขาให้ลองทำข้อสอบอัตนัยนะคะ ที่มันเป็น essay แล้วมันเป็นแบบ critical thinking นะคะ ซึ่งมันเกี่ยวกับโจทย์ทางกฎหมาย ซึ่งมีความซับซ้อนเหมือนกันนะ อาจจะต้องอ่านแล้วมีความเข้าใจ หรือว่าอาจจะมีความหมายนัยยะ ซึ่งซับซ้อนในทาง legal ของเขาเนี่ย พอมาลองทำแล้วพบว่าเด็กไม่เก่งเนี่ย ถ้าเผื่อใช้ ChatGPT แล้วคะแนนดีขึ้นนะคะ แต่สำหรับเด็กที่เก่ง พอใช้ ChatGPT แล้วคะแนนแย่ลงนะ คืออันนี้แบบ ก็แบบมันก็น่าสนใจนะคะ หรือว่าแบบมันก็น่าคิดว่าทำไมมันถึงเป็นเช่นนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็แบบ ทางนักวิจัยนะทางตัวดิฉันเองนะคะ แล้วก็ผู้ที่ทำวิจัยด้วยกันเนี่ยก็ลองคิดแล้วก็ถกกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะทำไมคนเก่งใช้ ChatGPT แล้วมันแย่ลงเนาะหรือทำไมคนไม่เก่งใช้แล้วดีขึ้นนะก็พบว่าจริงๆแล้วอะค่ะ ChatGPT อะแม้ว่าจะดูเก่งหลายอย่าง แต่ว่าก็ยังมีงานหลายอย่างที่ ChatGPT อาจจะยังไม่ได้แตกฉานมากนักนะคะถ้าเผื่อใครไม่คุ้นเคยกับวิธีการที่ ChatGPT เรียนรู้เนี่ยก็คือว่าจริงๆ ChatGPT เนี่ยมันเป็น AI ประเภทหนึ่งนะคะเป็น generative AI ที่จะเรียนรู้ความฉลาดหรือว่าตอบคำถามได้เนี่ยเพราะว่ามีการเรียนรู้จากข้อมูลถังใหญ่ๆเข้าไปก่อนนะคือ ChatGPT จะต้องอ่านข้อมูลนะที่มีอยู่ในอินเทอร์เน็ตหรือในไหนก็ตามที่ผู้สร้างเนี่ยใส่เข้าไปให้พอเขาอ่านข้อมูลเยอะๆแล้วเนี่ยเขาก็จำ pattern อะไรออกมาแล้วก็เอามา generate คำตอบให้เรานะเพราะฉะนั้น ChatGPT จะยิ่งเก่งถ้ามันมีข้อมูลในรูปแบบนั้นให้เขาเรียนรู้ได้เยอะเนอะคือง่ายๆว่าถ้ามีข้อมูลภาษาอังกฤษเยอะเนี่ยเขาก็จะยิ่งเก่งภาษาอังกฤษก็ตอบภาษาอังกฤษก็จะค่อนข้างเก่ง แต่ว่าข้อมูลภาษาไทยเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยมันอาจจะน้อยเมื่อเทียบกับข้อมูลภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นๆ เพราะฉะนั้นแบบ ChatGPT ก็อาจจะยังไม่ได้เก่งภาษาไทยมากขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเวลาถาม ChatGPT ภาษาไทยมันก็อาจจะทำได้ดีในระดับหนึ่งแต่ว่ามันยังไม่ได้ดีมากๆนะคะ หรือว่าแบบ programming อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเผื่อใช้ Stata มันก็อาจจะเป็นภาษาที่ไม่ได้ใช้กันแพร่หลายเท่า Python เนอะซึ่งถ้าแบบถ้าเป็นภาษา Python ก็มีคน ลองทำวิจัยทำอะไรออกมาก็พบว่าใช้ ChatGPT แล้วก็อาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะ แต่ว่า Python มันใช้กันเยอะ แต่จริงๆส่วนตัวแล้วเนี่ยเคยลองใช้ Python มาช่วยทำ programming นะ ก็เลยรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ค่อยถูกขนาดนั้นนะ ถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนมันรู้เรื่อง แต่ว่าเวลาจะให้มันทำอะไรที่มัน specific จริงๆแล้วอะเหมือนมันไม่เข้าใจขนาดนั้น เหมือนมันยังแอบมั่วอยู่ใน detail เล็กๆอะค่ะ เพราะนั้นแบบมันอาจจะช่วยทำได้เร็วขึ้น คือมันสร้างโค้ดขึ้นมาให้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วโค้ดเนี่ยก็ต้องเอามาแก้เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องนะคะ ยิ่งขนาด Python ยังไม่ถูกขนาดนั้นนะ เพราะนั้น Stata ก็อาจจะไม่ได้ถูกขนาดนั้นเช่นเดียวกันเพราะนั้นก็แบบมันยังไม่ได้เก่งนะ หรือว่าถ้าเมื่อไปดูในเคสของโจทย์กฎหมายเนี่ย ก็เป็นไปได้ว่าโจทย์กฎหมายเนี่ยมันใช้ analytical thinking ค่อนข้างเยอะเนาะมันใช้วิธีคิดโจทย์ยาวอ่านแล้วต้องมีความเข้าใจนะคะ แล้วก็อาจจะมีการตีความที่ย้อนแย้งกัน หรือว่าอาจจะมีความหมายนัยยะที่ซ่อนอยู่อะไรเงี้ย ซึ่งคนที่เก่งกฎหมายก็อาจจะอ่านแล้วแตกฉานได้เลย แต่ว่า ChatGPT อาจจะยังไม่ได้แตกฉานขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นพนักงานพวกนี้ ChatGPT ไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่ก็เรียกว่าทำพอได้เนอะคือทำพอได้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นแบบ การที่คนที่ไม่เก่ง ในเรื่องเหล่านี้เนี่ยมาใช้ ChatGPT ช่วยหาคำตอบเนี่ยค่ะ ก็ทำให้เขาทำได้ดีขึ้นกว่าที่ปกติเขาเคยทำได้เนอะเพราะฉะนั้นก็อาจจะทำได้แบบ มีส่งแบบพอถูไถไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่เก่งเนี่ยก็ยังได้ประโยชน์จาก ChatGPT อยู่ เพราะว่าใช้ ChatGPT แล้วก็ยังเก่งขึ้นเนอะแต่ว่าการที่คนเก่งอ่ะ มีความเข้าใจในเนื้อหาลึกซึ้งแล้วจริงๆแล้วสามารถทำงานเหล่านี้ได้ดีกว่า ChatGPT อ่ะคือเขาทำของเขาโดยไม่มี ChatGPT เขาทำได้ดีกว่า แล้วก็แต่พอเขาทำนำ ChatGPT มาใช้เนี่ย พอใช้แล้วอาจจะแบบ อาจจะติดขี้เกียจหรืออาจจะรู้สึกว่าเรามีคำตอบแล้ว หรือว่าไม่ได้มีเวลามาตรวจทาน หรือพยายามยกระดับผลลัพธ์ที่ได้จาก ChatGPT มาทำให้ดีขึ้นนะแล้วถ้าเผื่อเอาวันนั้นมาส่งเลย หรือว่าอาจจะตรวจทานนะแล้วก็พยายามยกระดับแล้ว แต่ว่าทำแล้วมันยังไม่ได้ดีขึ้นขนาดนั้นนะคะ พอส่งแล้วปรากฏว่าผลงานเขาอ่ะก็เลยออกมาแย่ลงกว่าเวลาที่เขาทำโดยไม่มี ChatGPT อะค่ะ คืออันนี้ก็น่าสนใจนะเป็นผลลัพธ์ที่ค่อนข้างน่าสนใจเลย เพราะว่างานวิจัยที่ผ่านมาเนี่ยจะชอบบอกว่าใช้ ChatGPT แล้วดีขึ้นนะ แต่จริงๆ มันก็มีindicator บ้าง อย่างเช่น งานวิจัยของ Bajopson นะคะ แล้วก็ของ Noy and Chang ซึ่งอันนี้เคยพูดไปแล้วใน paper เก่าๆ ก็คือว่าเขาก็พบว่าเขาเอา ChatGPT เนี่ยมาให้คนใช้ทำงานแหละ paper หนึ่งก็ให้ customer support agent นะคอยใช้ช่วยตอบคำถามเกี่ยวกับ support software อะไรเงี้ย ซึ่งการตอบคำถามก็เป็นตอบคำถามภาษาอังกฤษ แล้วก็solution ของปัญหาซอฟต์แวร์มันก็อาจจะเป็น pattern ที่เคยเจออยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยพอเขาทำออกมาเขาก็พบว่าทุกคนเนี่ยใช้ ChatGPT แล้วดีขึ้นหมด แต่เขาก็บอกมาว่า แต่ถ้าเราพบว่าเอาคนที่เก่งๆ มาเทียบกับคนไม่เก่งเนี่ย คนที่เก่งอ่ะ ดีขึ้นไม่ได้มาก แต่ว่าคนที่ไม่เก่งอ่ะใช้ ChatGPT แล้วดีขึ้นมากนะอันนี้คือ paper เก่าที่เขาพูดไปแล้ว หรือว่า Noy and Zhang ก็เคยลองเอา คนมาทำ experiment เหมือนกันนะคะ ก็อันนี้เป็น writing task นะ ก็คือให้คนมาลองทำงานเขียนนะ ซึ่งก็เป็นงานเขียนภาษาอังกฤษ ก็ลองให้ใช้ ChatGPT กับลองไม่ให้ใช้ ก็พบว่าทุกคนก็ทำแล้วดีขึ้น แต่เขาก็บอกเหมือนกันว่าสำหรับคนเก่งเทียบกับคนไม่เก่งเนี่ย คนเก่งเนี่ยดีขึ้นนิดเดียวนะ แต่ว่าคนไม่เก่งเนี่ย ดีขึ้นเยอะนะ แต่ว่าเนี่ยอันนี้คืองานวิจัยยุคแรกแต่ยุคหลังๆเนี่ยเราพบแล้วว่าเฮ้ยมันมีงานที่แบบพออยู่ๆเอามาให้ ChatGPT ช่วยทำแล้วเนี่ยคนเก่งดันแย่ลงอ่ะดันไม่ได้ดีขึ้นเลยนะ อันนี้ก็แปลว่าในยุค AI เฟื่องฟูเนี่ยที่เรากลัวกันว่ามนุษย์จะตกงานเนี่ยจริงๆแล้วจะบอกว่า ทักษะของมนุษย์อ่ะยังมีความสำคัญนะคะเพราะว่ามนุษย์อ่ะยังมนุษย์ที่เก่งอ่ะจะยังมีทักษะที่จะแยกแยะได้ว่าผลลัพธ์ที่ได้จาก AI อ่ะมันมีคุณภาพที่ดีหรือเปล่า มันดีพอไหม หรือมันถูกไหม หรือมันยังพัฒนาให้ดีขึ้นได้อีกไหมนะคะ เพราะฉะนั้นมนุษย์ที่เก่งอ่ะจะต้องพัฒนาทักษะตัวเอง เพื่อที่จะเรียนรู้ผลลัพธ์ของ AI ได้ว่ามันดีไม่ดีแยกแยะได้ แล้วก็เรียนรู้ที่จะยกระดับผลลัพธ์จาก AI ที่เพื่อให้ดีขึ้นนะ แล้วก็เพิ่ม value ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นการใช้ AI ในยุค AI เฟื่องฟูเนี่ย หรือว่ายุคเนี่ย AI ครองเมืองหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันยังเป็นการใช้ AI แบบมีสติอยู่นะ ซึ่งอันนี้มีความจำเป็นมากนะคะในการดำรงชีวิตเนาะ จริงๆไม่ใช่ AI อย่างเดียวนะ จริงๆการดำรงชีวิตทั่วไปนะคะ แบบว่าจะพูดจะจาหรือว่าจะทำงานอะไร หรือว่าจะขับรถเนี่ย เราก็ยังต้องควรมีสติอยู่นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องดำรงไว้เนาะ แต่ว่าในยุคที่เนาะ AI เยอะ โซเชียลมีเดียเยอะเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เราค่อนข้างฟุ้ง หรือว่าจิตเขาเรียกว่าอะไร จิตไม่นิ่ง จิตแตกไปเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยแบบ อาจจะหลายๆครั้งหลุดแล้วไม่มีสตินะคะ ซึ่งยากเนอะ การมีสติจริงๆ ถ้าลองไปถามผู้รู้เนี่ยเขาก็บอกว่า เฮ้ย ลองนั่งสมาธิดูไหม ลองนั่งสมาธิแล้วก็ลองทำใจให้นิ่งนะคะ แล้วก็ฝึกบ่อยๆ มันก็อาจจะทำให้เราแบบ ยั้งคิดยั้งทำได้บ้างนะคะ แล้วก็ รู้จัก มีสติก่อนที่จะทำอะไรต่อมีอะไรนะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว มันมีความจำเป็นมากในยุคนี้เนาะ จริงๆ ถ้าอยากจะให้เล่ากลับไปนะคะ ก็อยากจะชวนคุยอีกนิดนึงนะคะ เรื่องของ generative AI เนี่ย คือปัญหาหนึ่งของ generative AI อะค่ะ ที่ตอนแรกๆเนี่ย เกิดขึ้นเยอะเลยเนาะ แต่ว่าตอนหลังๆก็อาจจะแก้ไปได้เยอะแล้ว ก็คือเรื่องของ hallucination hallucination ก็คือว่าชอบแบบโม้อะไรที่มันไม่จริงเนาะ คือแบบคล้ายๆกับว่า ChatGPT หรือว่า generative AI ประเภท large language model พวกเนี้ย จริงๆ เวลามันตอบคำถามเราอะค่ะ มันไม่ได้เข้าใจอะไรขนาดนั้นเนอะจริงๆมันเป็นการเรียนรู้ pattern ของ Data ในอดีตแล้วก็เอามาสร้าง Data ใหม่เพื่อตอบเราแต่คราวนี้มันไม่ได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วมันตอบอะไรเพราะฉะนั้นหลายๆครั้งเนี่ยบางทีอ่ะมันก็ make things up ก็คือเขียนสิ่งที่ไม่จริงออกมาอันนี้ก็จะต้องเรียกว่าเราก็จะต้องมีสติในการรับรู้ข้อมูลนะแล้วก็แยกแยะให้ได้ว่าอันไหนมันถูกหรือไหนมันผิดนะคะก็ต้องรู้จักตรวจทานแต่ว่านอกจากเรื่องนี้แล้วมันก็ยังมีเรื่องอื่นนะคืออันนี้มันอาจจะเป็นแบบการให้ข้อมูลผิดที่แบบผู้สร้างอาจจะไม่ได้ตั้งใจ แต่จริงๆ AI มันก็มีปัญหาอยู่ ในยุคที่ผ่านมานี้ก็คือเรื่องของ deepfake นะคะหรือว่าการตั้งใจที่จะสร้างวิดีโอที่บิดเบือนเนาะจากความจริงนะคะเพื่อให้คนอื่นเสียหายหรือว่าเพื่อ manipulate คนอื่นนะอย่างเช่น deepfake มันเป็นการใช้ AI ซึ่งสร้างวิดีโอซึ่งสามารถสร้างวิดีโอปลอมขึ้นมาได้ว่าแบบดาราคนโน้นคนนี้ไปทำอย่างโน้นอย่างนี้นะคะหรือว่าแบบนักการเมืองคนโน้นคนนี้ไปทำอย่างโน้นอย่างนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วทำออกมาแล้วเหมือนจริงมากนะบางทีอาจจะแยกแยะไม่ออกเลยว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นแต่ว่าวิดีโอที่ส่งกันมาเนี่ยมันเป็นวิดีโอที่ถูกสร้างขึ้นแล้วมันดูเหมือนจริงมากนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบที่ เวลาเรารับสารนะก็ต้องมีสติหนึ่งถ้าเผื่อเราเป็นคนดีเราก็ต้องมีคุณธรรมมากพอที่จะไม่ใช่ไปใช้เทคโนโลยีเหล่านี้เพื่อจะบิดเบือนความจริงแล้วก็หลอกลวงคนอื่นเนอะแต่ว่าคนอื่นเขาอาจจะทำนะเมื่อคนอื่นทำแล้วเมื่อเราได้รับสารมาเราก็ต้องแยกแยะให้ได้ว่าอันเนี้ยเราควรเชื่อหรือไม่ควรเชื่อก็ต้องมีสติเมื่อรับสารนะแล้วก็ตรวจสอบให้ดีว่าเป็นยังไงแล้วก็ถ้าเหมือนมันไม่จริงก็ไม่ควรส่งต่อนะคะจริงๆต้องมีสติก่อนแชร์ทุกครั้งนะคะ ปัญหาเรื่องอื่นๆของ Generative AI ที่ยังเป็นเรื่องถกกันอยู่นะคะก็เป็นเรื่องของลิขสิทธิ์เนอะคือจริงๆแล้วเนี่ย ChatGPT นะหรือ Generative AI ตัวอื่นๆมันก็มีปัญหาตรงที่ว่าการที่มันฉลาดได้หรือเก่งได้อะมันก็ต้องไปอ่านข้อมูลเนอะจาก ข้อมูลที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตหรือข้อมูลที่มันอยู่ในหนังสือหรือว่าการเขียนข่าวต่างๆเนี่ยซึ่งหลายๆครั้งอะค่ะการอ่านข้อมูลเหล่านั้นมันจะอาจจะเป็นข้อมูลที่มันติดลิขสิทธิ์อยู่เนาะซึ่งจริงๆแล้วแบบคือจริงๆแล้วแบบ คือหลายๆอันหลายๆข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมันอาจจะแบบอ่านได้แต่ว่าห้ามเอามาใช้แต่ว่าการที่ AI ไปอ่านข้อมูลเหล่านั้นนะมันเอามาใช้ในแง่ของว่าเขาเอามาเรียนรู้ pattern นะหรือแบบสมมติแบบคุณอยากลองให้แบบ ChatGPT ลองเขียนเรื่องราวที่มันเป็นธีม Harry Potter อะไรอย่างเงี้ย ChatGPT มันก็เขียนได้เพราะอะไรเพราะว่า ChatGPT เคยไปอ่าน Harry Potter มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคือมันก็ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นก็เริ่มมีคนมาฟ้องบริษัท OpenAI ซึ่งเป็นผู้สร้าง ChatGPT ขึ้นมาว่าเฮ้ยเอา ChatGPT เนี่ยไปอ่านข้อมูลเขามาแล้วก็เหมือนกับเอามาใช้ในการเทรน AI ตัวนี้อะไรเงี้ยเพราะนั้นแบบอย่างเงี้ยมันผิดลิขสิทธิ์หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เริ่มมีผู้เขียนนวนิยายเริ่มฟ้อง ChatGPT ว่าเนี่ย ChatGPT ต้องมาอ่านหนังสือเขาแน่ๆเลยหนังสือเขามีลิขสิทธิ์นะมาใช้แบบนี้ได้ยังไงหรือแม้กระทั่งนะคะแบบ สื่อใหญ่นะอย่าง New York Times นะคะก็ฟ้อง ChatGPT เหมือนกันว่าเอ้ยฟ้องบริษัท OpenAI เหมือนกันนะผู้ผลิต ChatGPT นะว่าเนี่ยแบบมาใช้ ChatGPT มาอ่านข้อมูลเขาหรือเปล่าเพื่อมา train นะแล้วก็แบบทำให้เอาความฉลาดเนี้ยไปตอบคำถามได้นะอันนี้ก็ยังเป็นเรื่องถกกันอยู่ว่าเรายังไง เพราะว่าถ้าเผื่อจะห้าม ChatGPT ไม่ให้ไปอ่านไปเรียนรู้ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตอะไรเลยเนี่ยมันก็จะไม่ฉลาดมันก็จะตอบอะไรไม่ได้นะคะแต่ว่าถ้าเผื่อจะไปอ่านข้อมูลเขาอาจจะจำเป็นหรือเปล่าที่จะต้องเสียค่าลิขสิทธิ์ให้กับเจ้าของนะแต่ว่าการเสียค่าลิขสิทธิ์อ่ะมันจะเสียระดับไหนดีเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นการแบบไปก๊อปหนังสือเขามาแล้วมาขายต่ออ่ะมันก็เป็นการไปอ่าน pattern เพื่อเรียนรู้ความฉลาดมันอาจจะต้องมี rate ของลิขสิทธิ์นี้ว่าจะต้องจ่ายประมาณเท่าไหร่หรือว่าเป็น subscription ยังไงนะอันนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่ถกกันเยอะอยู่นะคะแต่ว่าที่แน่ๆก็คือว่าต่อจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย AI หรือ Generative AI ต่างๆเนี่ยมันจะเก่งขึ้นเก่งขึ้นแน่นอนนะคะเพราะนั้นการที่เราอยู่ในโลกยุคนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อมูลข่าวสารนะทั้งจากโลกออนไลน์หรือว่าจากที่ Generative AI เนี่ยสร้างก็ส่งให้เรานะเพราะฉะนั้นการที่เรา รับสารหรือใช้งานเทคโนโลยีเหล่านี้นะคะเราก็ต้องเรียนรู้ว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงมีข้อจำกัดยังไงแล้วเราจะใช้มันอย่างมีความรับผิดชอบยังไงนะโดยไม่ไปการใช้อย่างรับผิดชอบก็คือว่าเราไม่ไปละเมิดสิทธิ์คนอื่นนะคะเราไม่ทำให้เกิดความเสียหายกับคนอื่นนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะก็ควรจะใช้อย่างมีสตินะเพื่อไม่ให้มันเกิดความเสียหายกับตนเองนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็คิดว่าเราก็ได้คุยกันเยอะนะในเรื่องของ AI Generative AI นะคะเริ่มต้นด้วยงานวิจัยแล้วก็งานทดลองต่างๆนะที่สรุปได้ว่าเฮ้ยคนเก่งอาจจะทำงานได้แย่ลงก็ได้นะเมื่อใช้ ChatGPT จากนั้นเราก็มาคุยเรื่องถึงข้อจำกัดแล้วก็สิ่งที่ยังถกเถียงกันอยู่หรือยังแก้ปัญหาไม่ได้นะของ Generative AI นะคะซึ่งสุดท้ายแล้วก็อยากจะย้ำอีกรอบนะคะว่าในยุค AI เฟื่องฟูนะคะถึงแม้ว่า AI จะทำอะไรได้มากมายแต่ทักษะของมนุษย์ยังมีความสำคัญอยู่นะคะเพราะเรายังต้องใช้ทักษะมนุษย์เพื่อแยกแยะผลลัพธ์ที่ดีและไม่ดีจาก AI แล้วเราก็ต้องรู้จักยกระดับผลลัพธ์จาก AI เพื่อให้ดีขึ้นนะคะนั้นเรายังต้องใช้ AI แบบมีสติและทักษะของมนุษย์ยังมีความสำคัญอยู่นะคะในยุค AI นี้สำหรับวันนี้นะคะดิฉันต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดิมค่ะสวัสดีค่ะ